สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วกำลังจะออกไปงานวันนี้มีไหว้พระกันด้วย
มื้อนี้ไหว้พระพี่น้อง มีไหว้พระแม่ติ๋มก็ต้องใส่เสื้อขาว
แต่เสื้อขาว
ตัวบักใหญ่
มาค่ะปิดแอร์แล้วกัน
เบอร์ L พุ่นน่ะ
เบอร์ M อยู่ไสบ่นั่น อยู่ห้องกรุงเทพได้เอามาบ่
มันอั่นข้อเสื้อมันเปื้อนแป้ง
ไปเฮา
เกือบไหม้เขาอยู่ไสวะ
เกือบไม่คู่เด้อ
อยู่ ไอ้มีนซื้อให้อยู่ไส
อยู่หลังรถไปเอาเลยอยู่หลังรถ
ใส่
เป็นรองเท้าแตะ เอาลืมกับตาเขียวฮะเกือบ โอ้ยหูกระตาหลุด เจอไหม อยู่ข้างในน่ะ นั่นแหละ เจ๊กินหน่อยเป่าผมอยู่ตรง
ขอบคุณแม่มีนค่ะ
นี่รองเท้าสวยเลย เสียงรถใครทำไมเป็นงั้น
จอดไปไสน้อคนยังสิบ่รัก
เออโอ้ยพอดีเป๊ะ 35 36 คัน38เฮ็ดข่อยแท้
ไม่ได้หรอก
<laughs> แม่ มื้อวานเนาะ พากันขนของลงกันบ่ของอีน้อยๆจนอันนี้ว่าง ขนกระเป๋าน้อยลงฮู้บ่มันเฮ็ดจั่งใด
เป็นไง
มันเอากระเป๋าใหญ่กว่าเก่ามาให้
โอ้
<laughs> แม่แบบหัวยังบ่เซา
ประมาณว่าแบบ สิเอาอิหยังลงดีแล้วก็สิเอาตัวนี้ลงก็สิเอาตัวนี้ขึ้นจังซี่แหม
เออ จักสิเอาอันใดขึ้นอันใดลงเด้อ
เออจักสิเอาอิหยังขึ้น ย้านเจ้าของบ่ได้ใส่
อืม บ่ก็จริงๆก็เสื้อผ้าหลายน่ะดีแล้วมันจั่งได้ใส่เปลี่ยน
ถ้าเฮ็ดกินก็คือบ่ง่ายแท้
มันจั่งหาบ่ยาก
ได้ล่ะของแม่ลูก
พี่อยู่ทางพู้น
อันนี้เอาขึ้นข้างหน้าเลยบ่
เออเดี๋ยวจะทำให้หรอกเอาไว้นั่นแหละ เป่าผมแล้วแล้วเฮ้ยเกือบสองกิ้งคู่กันนะพี่น้อง
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้เปียกหน่อย เจอหรือยัง โอ้
ก๊อกก๊อกก๊อก
เปิดเถอะ
สวยละวะ
แม่บ่ได้นัดหมายนะนี่กางเกงยีนขอในนี่
ของแท้เอ้ยมาแล้วจ้า จังสีล่ะมันจังสวยเลย
แม่กับลูก อันนี้ห่อไปกินมันเลย
ซักเวลาส่งเงินสาว
เออเอาไปกินด้วย
ซักค่ะ
ดี
เอา
มันก็ซัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไป
วันนี้ได้ใส่รองเท้าใหม่ด้วยแหละ
อันนี้นะ
เด้
อ๋อไม่มีซื้อ
ไม่ยังแม่มาอยู่
ฮะ
มันเอาถุงหน่อยลงแล้วกระเป๋าใหญ่กว่าเก่าขึ้นเด้ <laughs> เด็กกระเป๋าที่สุด
เจ้ากระเบื้องเนี่ยหนึ่ง
บ่ก็บ่ได้ว่าลูกดอกก็เคยเป็น
บ่เป็นหยังดีแล้ว อย่าเอาเฮ็ดเป็นลิกกิ๊กแลกแกกันนะเอาเป็นใหญ่ๆอันเดียวเลย นะ
ถ้าวันไหนได้เต้ยพบรักที่หัวลำโพงแม่ติ๋มมีรางวัลให้1,000 บาท
ได้ค่ะ
เอา
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เต้ยดอกต้อง
แค้วแค้วแค้ว
มื้อหน้า
แค้ว
ใส่แค้วด้วยไม่ได้ใส่
มื้อนี้ต้องไปเช็คเศร้าซื้อเพื่อ
แม่หนูว่าไม่ได้เช็คดอกพ่อประชุม
เออ
เดี๋ยวแต่งตาม
ว่าเป็นยังมืออื่นกันเช็ค
โอ้ยดีใจจะสัญญา
และอีสานบ้านของอยู่ที่หัวลำโพงลงจากทักพี่สถานีรถ
ความเอาสังลา โอกาสหน้ามาพบสมัยสาวค่อยสัญญาพี่จากเท่านั้น พบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากไกลหัวใจมันคงมันมาเสริมส่งรักคุณไม่จางทางสองเส้นเป็นคือสองหางยามรถจากแดดลองใจน้องลองลอยรถไฟคอยกระเทือนใจใจเขาคือดังมีสองเฮาใจเขาเคียงคู่ภูเขาซ้อนสีคิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่
แน่ใจเอ้ยชายผู้มีรักยิ้มพิมพ์เยี่ยมแจ่มใส รถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบ
สองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถใหญ่สายใจเชื่อมโยงสาวลำน้ำโขงลาวส่งน้องคายสายมุนชามลำชี้ไหลทรงจนแม่โขงทาน้ำทะเลลำเยหลวงหักหลงลวงไหลลวงลงโขงมาบรรจบอุบลหาคุณคืออายสายมุนโขงอยู่อุบลคงเจียมคือเจียมสิงพี่ชายเอ้ยสาวลำชีเพิ่นสิมาลืมน้องแม่โขงคิ้วโก่งบ่งแทนเป็นไผ คิ้วโก่งบ่งแทนเป็นไผน้องอยากเคียงใกล้สองแก้มจืดทูนยังแต่หนุ่มลำน้ำมูลยังแต่หนุ่มลำน้ำมูลที่ไปหลงเธอทุนสาวลำน้ำชี
อ่ะ
มีเป็นสอนลืมหาดอนสัญญาท่าเรือสาบ้านเนื้อสะอื่นยืนจ้องฟังทางฟังฟังฝากฟังเวียงจันทร์มันเป็นเสียงชายคนมันด่วนมาหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเข้ามาจากที่หัวลำโพงมาลงถึงไหนไป
บักยังหนักเลย
โคราชสังควงตัวแรงลงสายลักสายล่างแยกกันไปคนทางห่างกันคนกำลำมุนโหงของเอ้ยนำแบงหัวจะใช่อะไรคือมูลแห่งฟังแถว สำเนียงเสียงบูดรถแวว สำเนียงเสียงบูดรถแววเราจากกันแล้วหนุ่มลำน้ำมูลแม่โขงสังลาดูหนุ่มเมืองดอกคุณอย่าลืมสิ้นสัญญา อะไรจ่องสองมือบายบายใช่กระบอกโพนาลาลางทางเมินบูดรถเอิญของสถานีก็ยังมีห้องเขียวโบกล่าลำไทยชายหนุ่มน้องน้องค่ายท่าเรือยังว่าเมื่อวันบานลืมหลับคองเสียงบุดกองห้องสันยืนงงเสียงบุดกองห้องสันยืนงงอย่าลืมหัวลำโพงหาเข้าเด้ออาย หากเข้าโอ้ยเด้ออายเด้อเด็กกระปากเลยมึงวะ
มีแต่แม่ยายติ๋มมันสิลงหน้าลงหลังเด้อ
หัวเขียนน้ำลาย
แค่น้ำลาย
ไปดูไป
อ่ะเดี๋ยวใส่ปันกันอย่าลืมโทรศัพท์นะ
ในโทรศัพท์ โอ้โห
ฟิบฟอบเอามาถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะจัดของ ไปแล้ว
เอาทายบ้างได้ปะ
ได้
ได้ลูก
แม่ แอดมินบ่ทำหน้าที่
แอดมินจัดของ
แอดมินขนของจ้าอย่าบายแห้งค่ะ
มันต้องทางนี้ ทางพี่ได้ล่ะ ถ้าหมุนกล่องลงเดี๋ยวแป๊บนึงเออนี่แหละกด ปั๊บ
สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วคนน้อยตื่นแล้วพี่น้อง
อุ้ยไม่ว่าเปย์ นั่นได้ปะแม่ เปย์ผู้ใด
<laughs> คนอันก็ลงจากบ้านเพื่อที่ว่าสิเอากระเป๋าลอยของขึ้นนะ
เปย์ไทยอะแม่
เออ ปีเพิ่น
เพิ่นนะเจ้าของบ้าน
เต็มคือเขา
เปเฮาก็มีเด้แต่ว่าเอาลงกรุงเทพใหม่ๆอยู่บ่ทันได้ห้อยเสียกเลย
จัดง่ายก็เก่าเพราะว่า
ง่ายบ่
ง่ายเพราะว่าอันนี้มันใหญ่มันดีแล้วคิดถึงแล้วที่เอาใหญ่มาก
อย่าพร้อมกันอย่าพร้อมกัน
เออ
มันหนัก เบิ่งตัวละเฮา
เนิร์ด
มันจะให้เอาลงให้เราเลยเจ้าของก็จะหยิบ
เยอะกว่านี้ยังหมดเลย
แม่นบ่ล่ะค่ะ
อันนี้เอากระต้าไปไว้ข้างหน้ากันเลย
ที่จริงแล้วอันนี้เขาต้องวางเป๋ๆเนาะไม่ได้คือจังตอนเขาเอามาน่ะ ท้าถุงเลยแบบ มาใส่หนารถปะ
ของเอาไปให้เขาเจ้าหมดแล้วเนาะ ซุ่มที่เพิ่นซื้อฝากมา เอาไปให้เขาเจ้าหมดแล้ว
เบิดแล้วค่ะ
เอ้ย
งานนางเอกของเราเอาไปให้หมดแล้ว
ไปลูกไป
ป้า
เอานอนหันละไม่ต้องไปดอก
ไปด้วยก็ได้
เร็วเดินทำเวลา
จักกิโล
16 15
อาแอด แอดมิน เอาคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ พาคุณหน่อยไปงานแล้วก็แรงไหวพระจ้า เอาขึ้นแม่คืนจ้า